นิดนึงก่อนครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าฟอร์ซ่านะครับของโชคเนรมิตฟาร์ม ปัจจุบันอายุ 23 เดือนนะครับ มาจากอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ตัวนี้เป็นทายาทของเจ้า 5G ทองแท้กันครับ ส่วนแม่คือแม่เหมือนฝันสายเจ้าซัน
ยังไงก็ไม่ล้มต้องบอกเลย แล้วงัวตัวนี้เป็นงัวอีกตัวที่มาดีขึ้นทุกปีจากที่เราเห็นตั้งแต่เล็กๆนะคะ เป็นงัวที่เปี่ยวสวย ต้องใช้คำว่าเปี่ยวสวยนะคะ ใช้คำว่าสวยถึงขั้นสวยมาก สายประกวด นะ ถ้าเขาลงประกวดงานไหนงานนั้นก็ต้องเขานะคะ
ใช่ครับ นี่เขาก็ได้แชมป์มาหลายสนามแล้วคุณ
ถูกถึงบอกว่าเขาเป็นงัวสายประกวดนะคะหนึ่งตัวเลย ต้องฝากกันไว้ ลองเทสน้ำเชื้อยังลูก ยังเลยเนาะเอาให้ได้อายุเลยให้เปียบเอาให้เปียบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ผสมติดง่ายน้ำเชื้อไม่แพงอยากได้ลูกเจ้าเนื้อ โชคเนรมิตฟาร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์อันดามันหลายตัวเนาะ
ใช่ใช่ครับ
จัมโบ้นะคะอู้หลายตัว นะคะ ต้องบอกว่านี่ต้นตำรับCY 096นะคะ ต้นกำเนิดจากฟาร์มนี้หลายๆหลายๆตัวใครสนใจน้ำเชื้อ
ออกฟอร์ดแชมป์ระดับอเมริกา
ค่าพิเศษนะ ไม่แพงไม่แพงไม่แพง อะไรนะ
โอ้ 20 หลอด ฟรีเหรอ
โอ้ ซื้อ10แถม10